ไอ้คันนั้นเปล่าวะ
คันน้ำเงินเนี่ยแหละ
ที่เราเจอวันแรกอะ
ไม่ไอคันนี้มันดำๆใช่ป่ะ
อืม
คันดำๆเนี่ยที่กูยิงตรงปั๊มอ่ะ
ไม่ เซิร์ฟไหนวะ เซิร์ฟนี้เปล่าวะ
ไม่แต่ไอคันนี้เนี่ยนะเว้ยที่กูยิงอ่ะ
ไม่ที่เราสวนกันอะตอนเข้ามาเซิร์ฟแรก
รถตำรวจ
ตำรวจ
เหรอ
รถตำรวจที่ Z2 ไอ้ Z1
ว่ามันห่วงรถ อาจจะมีบาเลตมาเหี้ยก็ได้
โอ้ย อย่ามาหน้ารถนะ เด้งเงี้ยเด้งเงี้ย
จำชื่อพี่ไว้นะหนู นี่ไงโอฟักไปยิงนิวอะไรเนี่ยตี้อื่นอยู่เนี่ย โอฟักไวเลส
โอ้ฟัก
เฮ้ยมันเหยียบพอมไม้กู
ที่รถเหรอ
อันโนวะล่ะ
ไอนิโคอ่ะ
อ้าว
มันขึ้นว่า ticket my to date เมื่อตอน4 ทุ่มนี้เนี่ยเหยียบพอมไม้กู ไอสองคนเลย
ห่วงรถจัด
กลับไปที่รถไหมหรือไง
เอ้าทำไมกูหลุดอ่ะ โดนเตะแล้วมั้ง โดนแบนแล้วมั้ง
โหดเกินเหรอ
ไอ้แย่
โดนพอมไม้กูตายควาย <laughs> กูตัดใจว่ะเพื่อนกูตัดใจว่ะ อ๋อแล้วมันขึ้นเป็นของเราเว้ยถ้าเราวางอ่ะ มันจะขึ้นเป็นส่วนตัวมั้ง พวกมึงเห็นพอมันตายพอไม้กี่ลูกดูให้หน่อย
กูเห็นอันโน
มึงเห็นอันโนใช่ปะแต่ของกูอ่ะจะเห็นเป็น
เออ
ticket ไม ของกูเห็น2อันนี่เดี๋ยวกูแคปให้ดู เจ้าของวางอ่ะ
อ๋ออ๋อขึ้น
ขึ้นใช่ปะอ๋อขึ้นเหมือนกันเนี่ย
แต่อันแรกกับอันโน
เออแต่มันเป็นลายเดียวกันไงน่าจะเป็นบั๊กก็แหละมั้ง
Ticket My to Days
เหยียบ ticket ตายว้าย
แต่อันบนอันโน
วายนิโค ไม่ดูดีๆล่ะลูกพื้นก็โล่งโอ้โห
โอโรบิน รีบเหรอ
รีบไงโลกไง
เหี้ยนี่กูสามมองพวกมึงว่าไอ้เหี้ยเผื่อคนฉลาดมาพุทรถ
นิโคลูกเอ้ย
จำยันตายอะ
มาร์กอะ M16 มัน แม็ก
ไอ้พวกกระแม็กปืนมันซ่อมยังไงวะ
ใช้ toolbox ปะ
ทูบ็อก
เนี่ยแม็กมันมีลูกอยู่นิดหน่อยนะแต่ละแม็กอะลองแกะดูนะ
ไม่เดี๋ยวกูจะใช้ SVAL แทนละ
เอสวาวลูกเยอะเลย
อืม
เก็บไว้ก่อน toolbox เรามีป่าวะ
ไม่มี
แย่เลย
เออรถไหลรถไหลเอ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 รถพุ่งรถพุ่ง
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวลบเด็ก
ลงมา มันถอยหลังหาพวกกูไง แตกนะ
ไม่แตกหรอก
ไม่มึงอะแตกถ้าเกิดโดนกูอะ กูจะยิงทิ้ง
สนุกจัง
ไหนก็ได้ MK แล้วเอาไปเล่นนะ
ไปเลยเดี๋ยวก็ไม่ได้เล่น อะไรอะแล้วมึงเก็บมาทำไมวะ มันเก็บแท็กมา
แท็กชื่อใคร
อะไรอะ no อะไรที่นิคอนอะไรเนี่ย
นิโคนิโคนิ
เออ
ไม่มี toolbox ใช่
ไม่มีดูแล้ว เก็บแล้วนะ
อืม
อืม
เฮ้ยเอาเรื่องก่อนเก็บกูต้องส่งซองออกไปก่อนดีกว่า เก็บเข้ารถ กูจะเอา Desert ทองมึงไปขาย มึงมาโชว์หล่อใช่ไหมไอ้สัตว์กูขายทิ้งหมดอะ ไม่ ไอ้เหี้ยเก็บไว้ในรถด้วยไอ้สัตว์ ไม่ใช้หรอก ขาย ไป ว่าเราจะไปไหนกันดี
ไปขายของ
โอ้โหนี่ ทีมเคิร์มเตรียมมากู้ระเบิดนะพวกมึงเนี่ย
ไม่กูไม่พอใจพวกมัน กูไม่พอใจพวกมันอย่างมาก
เราจะไปต่อไหมอะ
ไม่มันไม่รู้จะอยู่ไหนอะ กูต้องการหน้าไม้คืน พวกเหี้ย
เหี้ย นี่ถ้ากูมี5ตัวเลกกิ้งไอ้สัส
เอาอะไรกูเอาไม่เอาเอาหน้าไม้กูไปเอ้ยเอาธนูกูไป เหี้ยเหมือนแม่งรู้อ่ะ มันรู้ว่าเอาอะไรไปแล้วเจ็บ สัตว์ เชี่ยแม่งหยาม
โอ้ยเหี้ย4แม็ก อะ พกในตัว2แม็กก็พอเป็น3แม็ก
ไป
ไม่ขึ้นเหรอ3 2 1
ต้องไปจัดเซตใหม่
อี
ไอ้เหี้ยโอฟักไปเหยียบระเบิด
เสื้อผ้ากูหายหมด
อยากยิงมันคืนน่ะ
เก็บให้หมดเตแล้วเพื่อน
ไม่หมายถึงไอโอฟักเนี่ย
อ๋อ เฮียโอฟักหายไปเลย
กูมันน่าจะใช้สูตรนี่แหละไอ้เหี้ยเชื่อกูดิ แอดมินแม่งเอาออกเลยอะที่แบบว่าวาร์ปกลับไปอะ
คิดถูกจริงที่กูเอา M16 ไปแทน
โกงไอ้เหี้ย
VSS เฮียกูว่ามันน่าจะยิงไกลได้เยอะดีกว่า
อะไรนะ
ตอนแรกว่าจะหยิบ VSS ไปแล้ว Red Wow อ่ะแต่กูคิดว่าเล่นต่อไกลๆไปทีละตัวก่อนดีกว่า แล้วแบบไปจังหวะแบบโห คือมึงสตาร์ทรถยังไงกูก็ได้ยินอ่ะ <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งสตาร์ทรถตั้งแต่แบบกูยังไม่เห็นหน้าบ้านอ่ะ แล้วมันเขาก็แบบกำลังยึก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 กันอ่ะแบบเอ้ยมึงเปิดประตูดิอะไรอย่างเงี้ยมึงเปิดประตูดิ ไอ้เหี้ยแล้วพอมันเปิดประตูใช่ไหมปุ๊บ เหมือนสองคนยังไม่ขึ้นรถกูก็เล่นไปเอ้ยรถตำรวจขับออกขับไปก่อนขับไปก่อน รถตำรวจอยู่ตรงปั๊มนะเมื่อกี้เห็นปะ
ไม่เห็นไม่ได้สังเกตกูขับตรงเดียวเลย
รถตำรวจแม่งจอดอยู่
แต่แวะลงไปดูไหม
ไม่เอา
ของเราเยอะแล้ว
คิดว่าน่าจะเป็นกับดัก
กู ความคิดว่าเราต้องหาสถานที่จัดของสักหนึ่งก่อน ของมันเยอะ
safe zone
เออไป safe zone ดีกว่า
safe zone ไม่ได้นะ ถ้าเกิดมีคนเข้ามามันแย่งของเราได้นะ
จัดของในรถไง
อ๋อ
เราก็ไม่โง่ขนาดเอาของกล่องไปวางให้มันหรอก
ไอ เฮ้ยด่ากูทำไม อ่าให้ไปจะไปขุดของมาหรือเอาแบบว่าเขาตัวเปล่าเข้าไปก่อน
เอาเซตนี้ให้รอดก่อน
เออ
เอาไปถึง safe zone ให้หน่อยกันนะ
คนละเซตดีกว่า
เอา Barrett ฝากฝังก่อนได้ไหมอ่ะ <laughs> ไอ้เหี้ย สองก็บอกเลยนะเพื่อน อยู่ในรถเนี่ย
ก็ต้อง ไม่รู้ว่ะ
อยากเอา Barrett เข้าคลังไหมครับ
กลัวกูออกความคิดเห็นมันไม่ดีไว้เหี้ยเข้า safe zone ตอนนี้ มาลองมาแรงไงไม่รู้ ควายเจอจารุกันซะหน่อยเหี้ย แต่กีลิ่งขาวมันก็ติดขอบไปแล้วมันไปไหนเนี่ย
ฮะ
ไอตัวกีลิ่งขาวอะ
มันโยกมากูก็เลยยิงแขนพอยิงแขนปุ๊บแม่งโยกออกมาเฉยเลยโดนซัดไปดิไอ้เหี้ย
โลกเหรอ
โลกแถวบ้านเล็กโลก ไหนขอดูคิวหน่อย นี่เลย ยิงไอ้เหี้ยนี่ก่อนตัวแรกแล้วก็ตัวนี้ตัวสอง นิโคสาม อาร์คูดสี่ เหี้ยนี่ห้าตัวสุดท้ายห้า
สมมติ ไอ้เจ้าของบ้านกลับมาคงงงนะไอ้เหี้ยศพเหี้ยอะไรเกินการบ้านกูเนี่ย
ตัวสุดท้ายห้า
ไอ้เหี้ยพวกจะมาเลท
คือแม่งโดนกูตอดไปสามตัวไอตอนที่มันขับรถไปจอดใช่ไหมแล้วมันก็โง่มันแบบมันยืนแบบ
เดี๋ยวแม่งก็มาอีก
มันไม่คิดว่าคนอื่นเขาจะส่องมันมั่งอะไรเงี้ยแบบยืนแบบโอ้โหแบบใส่ ทำเป็นแบบจัดของอันนู้นอันนี้แบบใส่ลงใส่แม็กโหลดลูกกูซัดก่อนเลยเฮียตัวละนัดไอสัตว์ไปเป๋ไป ไอเฮียนั่นน่ะ
ชนะเราไง
ไอเนี่ยโดนเยอะเบสไอสไนอ่ะนิโคอ่ะโดนไปเยอะมาก มันถึงเฝ้ารถไง มันถึงอยู่ตรงกำแพงไง
อ๋อ
กูว่ามันน่าจะ
ว่าไม่ไปไหนเลย
มันไปไหนไม่ได้แล้วอ่ะเพราะว่ามันเป๋ทั้งเป๋ทั้งโดนแบบ M16 5นัดแต่ไม่เข้าหัวมันก็เจ็บอยู่อ่ะ
กูยิงใส่ไปนัดหนึ่งอะ
นี่ไง เลดในเลด
โคตรเดือด กูขึ้นไปเร็วกว่านี้ไอ้มาร์คน่าจะรอดไอ้เหี้ย กูสึกเหนื่อย ไปไหนอะ
อ้อม
อ้อมไป
อ้อมเข้าทางซ้ายของ safe zone น่าจะ work ทางซ้ายของ map อะ
อ้อมมากก็ไม่ได้เหี้ยบ้านสองหลัง
ป่าเยอะเหลือเกิน
สักพักแม่ง raid กันอยู่ ขับรถหนีแทบไม่ทัน ยกธงขาวโอ้โห
เฮ้ยเสียงอะไรอะ
ขับไปก่อน
ไปเถอะ
เสียงอะไรวะ
มึงไม่ต้องฟังหรอกมึงขับไปเถอะ
เสียง เสียงแป๊บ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 เหมือนกับเสียงคนยิงกันอยู่เลย
โอ้โห
อะไรวะน่ะขวาเนี่ย
บ้าน บ้านไม้เหรอ
อืม
น่าจะไม่มีคนอยู่หลังเนี้ย
แต่ไปเถอะเดี๋ยวมันชะลอ
ไม่กูจะหา ที่ฝังของเราตอนนั้นอะ
เออแล้วเอา Barrett ฝังก่อนเถอะ
เสาไฟอยู่ไหนวะ
ไม่ถึงนะ
ไม่ได้ปักธงไว้ฮะ
ปักไว้นี่ไงเจอแล้ว โอ้บ้านมันใกล้อยู่นะไอ้ที่ตรงนั้นอะ
จอดแต่ไกลมากไอ้เหี้ย
ทุกที่เลยนะไอ้เหี้ยรู้สึกว่านะ เป็นเหี้ยอะไรชอบไปจอดใกล้บ้านคนอื่นเขา
เป็นมิตร
มิจฉาชีพ
ถ้าจะฝัง Barrett ใช่ไหมเดี๋ยวแยกของฝังเลย
หลบหลบหน่อยกูจะจอดรถดีๆโอเค
อ่ะแล้วกล่องไหนเป็นอะไรบ้างวะเนี่ย
ไม่รู้
มีชื่ออยู่ไม่ใช่เหรอ
กล่องเหล็กแบกทำเอง
ชื่อภาษาไทยอะ
กล่องไม้ อันไหนใส่ Barrett ใช้กล่องไหนวะ เฮ้ย ขุดแม่งมาหมดเลยงั้น
เออ
เอาอะไรฝังบ้างวะเนี่ย
ที่ตรงนี้มันโคตรโอพีเลยวะเพื่อน
พรบไง อันเก่าไงเอามาอ่านพรบมันคุ้มครองคนซ้อนวะมอไซค์อะ
ไม่รู้
รู้ป่ะเอ๋มันคุ้มครองป่าวะ
ไม่รู้อ่ะ ไม่ได้ศึกษา
หรือแค่ผู้ขับอย่างเดียววะ เอ้า โหไอ้เหี้ยกระสุนหาย
เอาอะไรฝังบ้างอะ ฮัลโหล
ไม่รู้อะเอาแต่ไปเลยฝังใช่ไหมหรือไง
เออไอที่เราไม่ได้ใช้อ่ะก็ฝังไปเลยเราเอาแค่เซตที่เราจะเอาไปใช้ก็พอแล้ว
เราต้องมีเส้นสำรองติดรถไหม
แล้วก็ Barrett ฝังไปเลย เซตสำรองติดรถ ก็เอาแค่นี้หน่อยๆป่ะ พวกปืนเล็ก
อ้าวพั่วไม่มี เฮ้ยอีกแก
อะไร
รถไง
อ๋อตกใจแล้วก็มีเหี้ยอะไรกัน
ไอ้เหี้ย
ของกูไม่เป็นนะ
ขยันบักนะไอ้สัสรถอยู่กับที่ปะของมึงอะ
ของกูไม่เป็น ปกติ
มันมีเสียงอะ เปอร์เซ็นต์87บ้านนายเล่นสนุกมากครับ เดี๋ยวผมมาใหม่
MK เนี่ยฝั่งวะเนี่ย
ฝังไปแล้วแหละลูกยังไม่มีใช้เลยใช้M6
ยังไงเนี่ยงงของ ไอ้กล่องเหล็กนี้คือเอาไปขายแล้วกัน
กองเหล็กไหนที่เอามาเนี่ยนะ
อืม อ้าวไอ้สัตว์นี่มัน RPK กูนี่หว่า
อืม
ขอบใจมาก
กูเก็บมาอยู่อะในบ้านอะมันกูเห็นซากกูเลยเก็บใส่กระเป๋ามา
ของกูเอง
อืม ผ้าพันแผลเก็บ
เสียงรถสตาร์ทมอไซค์
ชิบหายละฝังยังอะ
ยัง ขวามือเรา ข้างหน้าเรา ทิศ SE 120สตาร์ทยังไม่ติด
กูได้ยินแล้วกูได้ยินแล้ว ไหนนะแก๊กแก๊กแก๊ก
เสียงอยู่ข้างล่าง
กูเห็นแล้วข้างหน้าขับไปแล้ว มันขับไปได้มันขับไปได้เอ้ยมันอยู่สองคน ขวามือจัดการคนตัวขวาให้หน่อย
มีรถอยู่ข้างๆเราเอมีรถอยู่ข้างๆเรา106 165รถสีส้มชิบหายแล้ว มาเห็นมึงมาเห็นมึง สองตัวสามตัวเลยอ่ะโอ้โหตรงนี้ไม่ปลอดภัยว่ะ มาหามึงอะนะ มีรถอยู่165แข่งกันสักคนหนึ่ง
แตกหนึ่ง
สองหนึ่งสองสามสามตัว
แตกสอง
ตัวหลัง
ช่วยหน่อย
อะไรอ่ะ
วิ่งอยู่วิ่งอยู่
เจ็บหนักไอตัวสไนอะหลังหินกู
วันเด็ด
ตรงไหนวะ
หลังหินข้างหน้ากูมาร์คหินหน้ากูเนี่ยเฮ้ยเบสไม่ใช่เบสหินหน้ากูนะ มองมาทางกูจะเห็นตัวหนึ่งมาร์ค
ตาย วันเด็ดตาย
สวย สวย
เอ้ากูเป็นที่อะไรอ่ะ อ๋อ
ตายมาร์ค ตาย
ตาย
สวยหมด
เติร์ดเก็บหนี
เลยเก็บหนีถูก กู save คลิปก่อนนะเดี๋ยวมันหาว่าโปร